จางอาเมกไก่เมกปลาเนยมาล้อมพกกันยันยันก็ฉังกันจับน้ำขอความแรงก้าตายเหมือนอามก็เลยหาเรื่อมาลบผม Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không à, ừ. mà lỡ những video hấp dẫn con อําบายได้ก็มันไม่ได้เก็บจะเก็บขอไม่ลาหน้าฉันจะให้พอเลยมันคงความคิดได้ที่แต่ก็เหมือนอย่างอากล่าวแท้แล้วถึงยามว่างาตอนนี้โลกเราไปไม่มาทางวาจา ตาตาก็ยังทําเหืองเต่ามาดายหันหวงเลาะก็ฮอมมากันในหาก่อมีบางสวนหลวงซองเตะนานาจึงให้พอเป็นปีใหม่มาต้องบ่พึงแล้วสุเลาะเลยมา გრასგენმნამგანმაიდგანმამელსან჎მსაუჭანი គ ა ნ ბ ა ნ ს ა რ ე ლ ს ა უ შ ე � ჩ ა ნ ნ ნ ა ლ ე რ წ ა ნ ე ლ ე დ ე ნ ი ბ მ ผู้รู้ว่าใครมาใส่พ้องโลกอยู่ที่เกียงใหม่ในคัเนเอเกียงใหม่ในะอ่าอะไรครับว้าคอัอ

在头顶啊，眉在抬目弯，目光来定到好兆端。在那端啊，又叫西来顺。

ข้องหักไม่ห้างทำผัวกำแคบเอนเใี้ยวเสียขารับหลังกันข้ารับหลังกัน ไม่ต้องไปไม่จำไมาเอาจำมันันไม่จำมันเนะย็นนี้นะนวลเป็นนิ่งอ้วนวลเป็นนิ่งตะก้อนวลเมายันตะยันในสวนยาเลยมาห้องยาไม่เด่นดีกว่านะท้องหวัดหวัดในห้างฮัมโผเย็นหวัดในห้างเะนห้างฮัมโผคนตั้งเก่งสีนวลวนะอ๋อนั่นน่ะเด้สีนว

เกยงใหม่ค่ะแต่ก็เกยงใหม่ค่ะคก,ก็วันวนั้นห้องผมมาลูก อัวันเชาตไเจาจนข้านมัเฮืจ่เรียกว่าอะไรังมาฮเลฮาเลลีหลนอา์ลแค่มาเี้ยวยากเขาหน่อยน้อ สรงาเมื่อเดียวไมหาป้ปล่นีขอเชื่อใมได้ถากกันมากกวาต่จะเหงจ่หนังจะเหง่อลชาเงจักันมาในแต่ก็ให้สังเกตุเปลี่ม่ข้าแหล่ะขไม่ช่วยข้าแตขอ่น่อยคัวถะขอบคนอยู่านที่อยู่

ชั้นยันชันขามาอยู่กันชาวเขาเขา็เปินปาใายกานเน่ยอยู่วันไหน xong ác qua mặt tay có câu lạc mặt tay áp hạng cho kim mày cảm nhận là mong kim ngưng là kim ngưng mày 来来来。 กที่โว่าเขาเตะเขาหับเตงเวยอาเดความอกเดียวในหักอมาเลันแมกังเกลนก่อนดก็มีความมาย ไีลายเือนเมื่อในเฮาขย้อนหน้าขอความมันเลยไมนาทำชูในมาเลยเป็ีน่าเจ้ากล้มก็เป็นงานดนเร่าหวงวะก็ขาปมียนำใจนันเพืหักหน้าิงเอ้ิงโุก็ยังอย่าปั่นซะ คุณค้าหนังเถิจะแบนขัหลากจะเป็นลายขัาใจก็อะไรๆครับอะไรๆามาเตนลไตก้ม่ไก่ทว่าเต้นเลยถึาวลันเจ้าแหลป่าเมื่อหนักคำสาวเปลี่ยนคก็ต็อเเลยจับไม่ักเรตียงอคู่วันไหนฮะเว่ามือวาดกว่าาลัมือึงเมืองเพื่อนได้เปะไเรื่อมาจะหามืย้ัดแจงงนเสีย เพียงแต่ challenge เสียมันอย่าพอเล่น10ชั่วโมงในกอไก่แล้วก็ขึ้นคอมพิวเตอร์นะครับ หล่ในคิ้งหน้าไปเสีตายก็ไปมีข้าปาม่มบนความเสือจุิตปีจุนาเท่ารยาโลก็เลยกินน้ำมันน้ำชากระทาปลุกฮานาาโตเบี้ยนก็เลยก็ยันข้ความพีชิเข้ามา ยัวยานายาเปลี่ยนยงางนยานคาอย่ามาในยาตัาโรถึงเืมาหน้ากมาจังไรเนียกพือกเียในเหงานน้นาเตียน้ำอ่างน้ำ้งกระาอย่าฟังักั สมาลีข้าก็เจอเหตุนี้กว่าว่าเียงอันชอบดีเจียงหลานน่าตามเสียยิงใจเมื่อผุกในแต่ตอนใครเจีย่ามีเจเจสนอหักในคือใจให้มาช่งเล่นํานถึงเคยอาเตียงในก็วางหัวมา คำห่างขยำมกวายามาวเรจเขาป่าเลยานาั้งไม่ทางอยายมำมาเกิเราปิดองอยู่นะพนะ กันไม่ห่าีันสีวรอสีนล่านะไม่สมพาหอก็เป็นมีห้างโผไปโยานะหน่อยมีห้างนอนสีนวลนะครับกรงเทพเอียงอนความขาวขามาสีเลยเฮ็ดจนเลยกลยเปยนตัวเฮ็ดเจนเลยก็ได้เป็นห้างน่ะนห้าง จาวาน่เมื่อไก่ปีสามินาเชืชมลีเสียงมันชู่คมเสียงมาดูเห็นหนาเป็นหางค้าไม่เป็นหน้าผัดนากันไห็นหน้าชื่อนนอน ด้วยาลทสีนวลนวลเนวด้วยาลทสีนวลนวลเออนว่าชุนอเป็นหา่ข้ามมากกว่าในเดืนห่างคไปมดยสา้าตนนก็เปลยนาค่ามุยจ

จอมนะแต่ักอยู่อาให้อามุอจ้องเขาดยอด้ยยิงอาหนามาเนียเปลี่ยนใจกเปลี่ยนหน้าเราะว่าความน่าเลยมือเข้าเปลี่ยนหน้าหัวหน้าเห็นห่จำนอกไนเจ๊ใจฮืเนียนะฮือเนเฮยนนะอนีย 家长呢？ เตอเอามือเปลี่ยนปอห่อนสวัสดีเลยสีนวลกาเปลีนนวปีเต็งเหนเจอบดิเจนวานนงวังันเชจในไล่เมื่อหน้าปีเฮาเจมาแขงินหน้าขอาคินังไงเนลาบไม่ดุอ้นน้อเชื่อช่าดิวนอะไรยุกัมมเลยเท่าไรได้รฮมาถึงเชียงใหม่น่ะคนเรา กว่าชวนน้องามากกว่าขับปะเปียวานายกอยิงนาองจำเขามางลับแจงอาทุ่งเนืองกวนเก่งไม่ือเปอนสอง ตีเลยหันห้างคำเปิ่นผัดเาไอ้ตีเลยหันห้างคำเปิ่นผัดเท้าไอ้เอ๋ยสั่งลานวาลนก็เป็นยัปีกว่ะปีก็ไปจ้างคนมนซื้อเงินมา้ติม พายู่แถวตั้งห่างโล่งแน่ๆก็ถามเอาฉันมาเนี่ยนะถามเอาเต็มาลต่มาหน่ะเตี๊ยก ลังกานังกาลังกานังกาบ่ว่าฮามาสิเทศสิลายาเนาะยินะเตเปลี่ยนจะหื้อก็เปลี่ยนนะสิได้เลยกับฉิทินนาต่อบ่เปี่ยวตัวนท้องลังกาใจเด้อเนี่ยนะบ่ปะปะดาเมียง เอาาวาวหนามีตังกัดอยู่จำจ๊าม่เขรู้กัดดงกัดดงอยู่ในนั่นน่ะกัดดงอยู่ในเนะเขามีตังตัวกัดอะดาพไผมีเพชรอ่าไผ่มีเพ็หมอฮ้อนหมอ้อนใจร้อนคือนั่นน่ะเขาเด็ดไรสดในหมอฮ้อนใจร้อนเคือหนีันหนอเขาเขาเด็ดไ่สดในหมอฮ้อนใจร้อนเคือไหกัไผ่มีเพ็ดหมอฮ้อนใจร้อนเคืนันน่มาด้วยนั่นขนนะเดี๋ยว ฮอดีฮอดีไล่สดก้นเล่าฮอดีไล่สดในหมอ,หอนจอยนันคือไหนนะคำมาด,ด้วยนั่นกันแะ